ศูนย์ถ่วงล้อครับ งานตัวถังรถยนต์ครับ วิธีวัดมีแค่นี้แหละไม่ยากหรอก เออเราดัดคานหน้าชน ซุ้มล้อข้างนี้ วัดความยาวตรงนี้จากรูนี้ก็ได้เนี่ยรูนี้นะ รูนี้ข้างนี้ ข้างนู้นก็วัดจากมุมนั้นก็ได้นะ เอาจากตรงมุมนั้นก็ได้นะ เนี่ยมุมนี้ก็ได้ครับ หรือมุมนี้ก็ได้ หรือเอาน็อตเบอร์สิบตรงฝากระโปรงเลยน็อตนี้นะ มันจะมีน็อตเบอร์สิบตรงนี้ตรงเนี้ยตรง ตรงไอ้ ตรงบังโคลนน็อตเบอร์สิบเนี่ยตรง วัดจากตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่มาถึงนี่ จากน็อตเบอร์สิบนะ เนี่ยถึงรูนี่ครับ เอาเข้าเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะไม่ไม่ออก น็อตเบอร์สิบตรงนี้นะ วิธีวัดความยาวของมัน จากน็อตเบอร์สิบ มาถึงตรงนี้ครับ เอาประมาณ เอากลางรูเลย ประมาณ แปดสิบห้าจุดห้า เซนติเมตร แปดสิบห้า เซน แปดสิบห้าจุดห้า ดูข้างนี้เท่ากันไหม เดี๋ยวนะจากน็อตเบอร์สิบเหมือนกันเนี่ยน็อตเบอร์สิบตรงนี้ นู่น แปดสิบห้าจุดห้า เซนติเมตรเท่ากันครับ ต้องเท่ากัน วัดทะแยงก็วัดจากนี้จากน็อตเบอร์สิบเหมือนกันก็ได้ จากน็อตเบอร์สิบเนี่ย ปั๊บ เรามาถึงรูเนี่ยครับตรงกลางเนี่ย วัดทะแยงนะเอาข้ามมาเลย ทางนี้ก็เหมือนกัน วัดทะแยงมาเลย เอาจากน็อตเบอร์สิบก็ได้นะน็อตเบอร์สิบนั่นนะ <coughs> น็อตมาถึง เดี๋ยวนะวัดจากน็อตเบอร์สิบนั่นนะ มันไม่เกาะไม่อยู่ จากน็อตเบอร์สิบนั่นนะมาถึงนี้นะครับ ถึงมุมนี้ ที่วัดง่ายๆ ความสูงก็ต้องวัดจากนี้จากข้างล่างมาหาพื้นเรียบๆหน่อย ให้มันเท่ากันความสูงตรงนี้นะ หรือไม่ก็วัดตรงกลาง แต่บางคันเราวัดตรงกลางได้เราก็ mark ตรงกลางนี้ไว้เนี่ยตรงกลางนี้นะ เอาตรงกลางนี่เลยอันนี้จากนี้มานะเห็นไหม จากไอ้นี่มานี่นะ แล้วก็ mark ตรงกลางนี้ไว้ครับตรงกลางนี้นะ เนี่ยวัดจากตรงกลางเนี่ย ตรงกลางนู้นมาถึงตรงนี้เลย ให้มัน ให้มันได้เท่ากันเนี่ย นี่เลย แปด ร้อยแปด กลางนี่อย่างนี้ตรงกลางเหมือนกันกลางนี้นะ วัดนับจากนี้มาถึงเนี่ย คิดเอาอะไรแต้มสีแต้มอะไรมันเป็นตรงกลางก็ได้เอาร้อยแปดนะเดี๋ยวลองวัดดู เห็นไหมเท่ากันครับ ร้อยแปด เออครับ ตัวถังห้องเครื่องยนต์เก่าๆแต่แต่ใช้ดีแต่มันไม่เพี้ยนครับ สีเลาะ ถ้าเลาะคานหน้าก็เลาะเนี่ยเปลี่ยนเนี่ยเลาะนี่เลย เลาะนี่ออกมาเออฝั่งนี้ชัดกว่าเหรออืม ตรงนี้จะแข็งครับจะดึงไม่ได้เลยต้องต้องเลาะตัวนี้ออกมา นี่นะ เลาะเอาเหล็กนี่ออกมาก่อน งั้นจะดึงตัวนี้ไม่ได้ ชนหนักๆตัวนี้ต้องเลาะออกมาด้วย แล้วจะดึงดึงขานี้ไปข้างหน้าก่อน นั่นแหละที่ ทำสีรถยนต์ อืม ตัดคัสซี ตัวถังนิสสันบิ๊กเอ็ม คัสซีก็มีแค่นี้แหละไม่ได้มีอะไรมาก การก็มุมเนี่ยเอามุมนี้ก็ได้นะ มุมนี้นะหรือมุมนี้ก็ได้ แต่ส่วนมากจะเอามุมนี้ครับมุมนี้กับมุมนี้ข้างนี้นะ แล้วก็วัด เราก็เอาเกณฑ์ตัวไหนล่ะ เอาเกณฑ์นี้ก็ได้รู้นี้ก็ได้ครับแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ได้นะ ลองดูจังหวะมัน วัดคัสซีรถ หรือวัดจากนี้ก็ได้นี่เอานี่นะ วัดจากไอ้เบ้าโชคอะ ทางนี้นะ ทางนี้ แต่ความสูงต้องเท่ากันนะสูงเนี่ย ความสูงต้องได้ความสูงของเบ้าโชค เบ้าโชคความสูงมันต้องได้นะตรงนี้นะ เบ้าโชค ความสูงต้องได้อย่างเงี้ย เอาระดับน้ำตั้งนะ ตามช่างแล้วก็วัดจากนี้มา มาหาเนี่ย มาหารูนี่ครับรูนี้นะ จากนู้นจากเบ้าโชกมา มาหารูนี้ครับรูนี้นะ แล้วครั้งนี้เหมือนกัน วัดจากรูโชกอ่ะ รูโชกนั่นก็มาหารูนี้ ให้มันเท่ากันซ้ายขวา ง่ายๆไม่ยากครับซีนิสสัน เออเวลาดึงตัวนี้ต้องเอาออกต้องเลาะออกก่อน นี่นะ ตัวนี้ต้องถอดออกก่อนครับไม่งั้นมันจะมันจะมันจะงัดกันตัวนี้นะ ไอ้นี่มันดึงยากไม่ต้องไปดึงครับเลาะเลย เนี่ยเลาะ เลาะคานนี่ออกเลยเลาะไอ้ยางแท่นเครื่องที่ยึดยางแท่นเครื่องเลาะออกเลยแล้วเชื่อมใหม่เนี่ยเลาะเนี่ย เลาะออกเลยครับแล้วก็แปะใหม่เอาง่ายกว่าเยอะเนี่ยเลาะเนี่ย เลาะนี่ออกแล้วก็แปะใหม่ อืม อาจจะนี่ไม่ต้องไปดัดเลาะเลยครับนี่มันมีรอยเลาะอยู่ เลาะเอาฝานี่ออกมานะฝานี่นะฝาบนนี่ เนี่ยเลาะแล้วก็ค่อยเชื่อมมาใหม่ง่ายกว่าเยอะไม่ต้องไปวุ่นวายมาก ไอ้ตัวนี้รอยเลาะมาแล้วครับเลาะเชื่อม แต่ตอนเชื่อมเชื่อมให้สวยๆหน่อยนั่นเอง ไอ้นี่เหมือนกันเลาะออกเลยนี่ เลาะเนี่ยนะ เลาะนี่ออกนี่ออก แล้วก็เชื่อมมาใหม่จะง่ายกว่ากว่าดึง ไอ้ช่างสมัยก่อนจะดึงช่างทุกวันเนี่ยเลาะออกง่ายกว่าเยอะ ก็รูเนี่ยรูนี่ต้องเท่ากันอันนี้รูตรงกลางครับ วัดจากตรงกลางเนี่ยไปถึงนู้นเลยเนี่ยจนจนกลางนี้นะ จนถึงไอ้เนี่ยตรงกลางเนี่ยเนี่ยรูตรงกลางมีรูบอกอยู่เนี่ย ตรงกลางนะครับนี่ตรงกลาง เอาเชือกมาดึงไว้ตรงกลางนะเนี่ยตรงนี้มั้งต้องวัดดู มันจะมีรูตรงกลางอยู่เนี่ยรูนี้แหละ ดึงไปข้างหน้านั่นนะหน้ารถหน้าคัสซีรถนะ ให้มันเท่ากัน นี่คานกระบะก็แค่นี้แหละกระบะ ก็วัดน็อตมันเนี่ย วัดตรงกลางรูเลยรูน็อตกระบะ ก็ประมาณร้อยสิบห้า เอาตรงกลางรูเลย ร้อยสิบสี่ แล้วตรงกลางก็ประมาณ ประมาณร้อยสิบหกครับร้อยสิบหก เอาตรงกลางรูเลยร้อยสิบหก ที่ประกอบก็มีแค่นี้แหละอันนี้เก๋ง เก๋งก็มีแค่นี้แหละครับ เก๋งไม่ยาก พวกนี้ไม่ต้องไปดัดนะทำเบี้ยวเลาะออกเลยนี่เลาะออกแล้วก็เชื่อมใหม่ง่ายกว่าเยอะ ช่างบางคนไปดัดเสียเวลา เนี่ยเลาะออก เลาะออกแล้วก็ตั้งใหม่เลยง่ายกว่าเยอะ แท็กซี่รถ นิสสันบิ๊กเอ็ม ต้าไมตี้เอ็ก ว่าเอาบันไดผุ พื้นผุครับโอ้ไปครับ เราจะปะพื้นอยู่เดี๋ยวคอยงบประมาณก่อน น้ำขังผุหมด อือหือ